สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Flanny Love Simulator นะคะทุกคนทู ก็ลิงก์โหลดเนี่ยเราจะอ่าอะไรนะ โหลดไอ้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะคะเผื่อใคร หาไม่เจอเนาะอันนี้เราไปโหลดมาจาก คลิปที่มีคนแบ่งปันนะคะแบ่งปันลิงก์เนาะก็คือ นิกิชานะคะทุกคนคือถ้าเรา เราไม่ได้ลงคลิปนะคะประมาณสองวันนะคะเพราะว่าเราเป็นภูมิแพ้เนาะเราไปดูกัน เลยกดเพย์เลยเออไม่ต้องสอนหรอก เราจะมาเล่นให้ดู แล้วก็รอนะคะทุกคน นี่ไง วิอะไรอ่ะเขาล้ม ล้มทำไมอ่ะ เดี๋ยวเราจะกด วิ่งนะคะเราจะมาฆ่า ยกโรงเรียนนะคะ <laughs> คือเสียหน้าสีหน้า ก็คือช่วยล้าแล้วอะ เราไม่เอาอันนี้เราจะเอาไม้กระทา หรือว่ามันหยิบไม่ได้อ๋อนี่ไงหยิบได้เห็นไหม โอ้ย คือสวยมากเลยอะทำไมทุกคนเดินลอยวะนั่น ไปเพื่อไปเพื่อไม่ทำการเสียเวลาเฮ้ยเสียเวลาเฮ้ยเออถูกแล้วเสียเวลานะคะกด F เลยปุ้ง อุ้ย เลือดเลือดด้วยเหรอ ปกติในยันเดเลในคอมนะคะมันจะ ไม่เลอะเลือดนะคะทุกคนถ้าใช้ไม้กระทาเนี้ย แต่ว่า ของ อันเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ Flanny Love Simulator นะคะ คือมันจะโหดมากเลยอะโอ้โห มาเดี๋ยวเราจะมาฆ่ายกโรงเรียนนะคะไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่า จึง จึง โอ้ คือน้องคนนี้สวยมากเลยอะสวยกว่ายันจังอีกนี่เดี๋ยวจะยันจังโกรธหรอก <laughs> คือเดี๋ยวยันจังโกรธบุกมาบ้านแล้วก็ฆ่าแล้วพัก แต่เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกนะคะ ทาม โอเคเดี๋ยวเราจะไปฆ่าอีสามสาวคนนั้นนะคะคือแบบหมั่นไส้อะน่าเกลียดเอ้ยไม่ใช่ มันดูแบบสตรอเบอรี่นะคะ หมั่นไส้อะ นี่เน่ยายนี่ก็เฉ่มดูแบบหญิงอะเออ เมื่อกี้ฉันขอคุยด้วยก็ไม่ให้คุย ขอคุยตอนไหนวะเออ แต่เราต้องฆ่าอีคนนี้ก่อนนะคะเพราะอีคนนี้มันสวยเกินไป สวยไม่ไหวแล้ว อย่าหนีนะนี่เน่ ปูปูปู คือเกมนี้เนี่ยหัวเราะได้ไหมอะหัวเราะไม่ได้หรอ โอ้ มา เราจะมาฆ่าอีกสามคนสุดท้ายนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีคนเห็นก่อนหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าสามคนสุดท้ายหรือเปล่า นี่แน่ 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 อุ้ย น่ากลัวมากเลยอ่ะ หยุดหยุดหยุดอย่าหนีอย่าหนี เอ้ย บอกว่าอย่าหนีไง ไอ้บ้า เขาไปไหนอ่ะ นี่แน่ เจอฉันมาดักก่อนค่ะสมน้ำหน้า อุ้ยเขาดิ้นด้วยอ่ะ น่ากลัวมากจ้ะ เขาหายไปไหนแล้ว คนนั้นน่าจะฆ่าไม่ทันแล้วนะคะ ทุกคนไม่ทันแล้วจริงๆ คือไปแล้วค่ะ นางไปแล้ว กลับบ้านไปแล้วนะคะ ทุกคน เขาจะไปแจ้งตำรวจหรือเปล่าวะ เราก็ไม่รู้นะคะ เพราะเราเพิ่งเล่น เมื่อกี้เอง เราเห็นคนหนึ่งนะคะ เป็นหัวหน้าชมรมดอกไม้เนาะ เราจะไปฆ่าเขากัน ไง เจอแล้ว อ๋อ คือต้องกด อี ด้วยเนาะ นี่แน่ โอ้ย นี่แน่ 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 โอ้ย อุ๊ย มีอีกอันนึงอ่ะ โอ้ อี พี หน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้อันนี้กัน ฮ่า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  บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย